สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับผม คนดีคนเดิม ไม่เส้น หนุ่มน้อยหน้ามน คนรักเกมครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ได้มาพูดถึงเกมใดเกมหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ผมจะพูดถึงเกมทุกเกมโดยรวมครับผม เพื่อนๆเคยเจอปัญหาที่แบบว่า เอ้ย แหลก เฮ้ย กด skill ไม่ออก เฮ้ย เด้งหลุด เฮ้ย ช้า โดยเฉพาะในเกม เอ ทรี ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ทุกคนมักจะหลุดตอนเวลาบอสโลก หรือเวลา guild war ที่แบบคนจำนวนมากๆอ่ะมารวมตัวกันครับ หรือจะอุบัติหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ นอกจากจะทำให้แบบมันอะไรนะมันค้าง มันช้า มันไม่ได้ดั่งใจ แล้วที่เลวร้ายที่สุดคือมันหลุดนะครับ คือมันทำให้เราแบบหัวร้อนนะครับทุกคน โดยเฉพาะผมเนี่ยหัวร้อนแบบบ่อยมาก เวลาเราตีบอส บี สาม เนี่ย ตอนบอสใกล้จะตายอ่ะ เกือบทุกคนในเซิร์ฟมักจะมารวมอยู่ใน map เดียวกัน ยิ่งทำให้ lag หนักเลยครับ lag มากๆ แล้วมันจะหลุดตอนบอสจะตายแล้วเราจะอดของครับ แล้วเราก็จะหัวร้อนครับผม ซึ่งเมื่อวานเนี่ย ผมได้ไปเจอโปรแกรมโปรแกรมหนึ่ง มาโดยบังเอิญฮะ โดยบังเอิญบังเอิญ พอดีผมกำลังโหลดเกมใหม่ ที่ชื่อว่า Among Us จริงๆมันก็ไม่ใหม่ในประเทศไทยเนาะ แต่ใหม่สำหรับผมฮะ ผมจะโหลดลงในคอม แล้วผมเจอปัญหาปิงเยอะ มันหลุด มันนี่ มันนั่น เต็มไปหมดฮะ แล้วผมก็หาวิธีแก้ไปเรื่อย ผมได้ไปเจอโปรแกรมหนึ่ง ชื่อว่า Ping Booster ครับผม Ping Booster คือโปรแกรมเนี้ยใช้ได้กับทุกเกมครับ เดี๋ยวผมออกอันนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อให้แบบเห็นภาพ มันใช้ได้กับทุกเกมครับ เนี่ย แล้วถ้าสมมุติไม่พอเราสามารถเพิ่มเกมได้ครับ เพิ่มเกมเข้าไป จะเล่นเกมอะไรครับ เขาบอกรองรับมากกว่า สี่สิบ เกมนะ รองรับมากครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองใช้งานนะ มันดีขึ้นจริงๆ ปิง ปิงเฉลี่ยนะ คือ แปด แปด เอ็ม เอส ผมก็ไม่รู้ว่ามันเยอะมันน้อย แต่ผมสังเกตจากการเล่นจริงฮะ สังเกตจากการเล่นจริง มันลดลงจริงๆ มัน มันดีขึ้นอ่ะ มันไม่แหลกอ่ะ ผมเปิดตะกี้ที่ผมเปิดให้ดูอ่ะ คือผมเปิดสุด แล้วผมลองตอนที่บอสโลกที่แบบคนมารวมกันเยอะๆอ่ะ แล้วปรากฏว่า เฮ้ย ความแหลกมันน้อยลงมากครับ ซึ่งนั่นแหละ สิ่งที่ผมจะมารีวิววันนี้ครับ รีวิวการใช้งานครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผมสาธิตให้ดูเลยเนาะ อันดับแรกครับ ทุกคน แป๊บหนึ่ง มันออกไงวะเนี่ย จะได้สาธิตดู อ่ะ ออก สาธิตให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไงครับ อ่ะ อันดับแรกครับ ทุกคนอาจจะไปใน Google แล้วก็ search ว่า Ping Booster ก็ได้นะ PingBooster เนี่ยครับ ก็ได้แล้ว เนี่ยครับ เว็บเนี้ย แต่ผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ไม่ต้องห่วงผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ถ้าใครขี้เกียจ search นะ แต่ถ้าใคร search ก็ทำตามผมเลย search PingBooster ใน Google ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ get PingBooster now ปุ๊บ มันก็โหลดครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด PingBooster ดาวน์โหลดครับ แล้วเดี๋ยวมันก็โหลด โหลดสิวะ อ่ะ ดาวน์โหลดอีกทีนึง อ่ะ แล้วก็บันทึกไฟล์ไปครับ ที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วก็เปิดลงมา install ให้เรียบร้อยครับ ผมลงไปแล้ว อันนี้ผมลงไปแล้ว ลงไม่ยากเลยครับ กดโอเค เย้เย้เย้เสร็จ แล้วทีนี้ฮะ อ่ะ สมัครสมาชิกมันด้วยครับ พอโหลดลงเสร็จสมัครสมาชิก อ่ะ สมัครไปพร้อมกับผมเลย ใส่ไปครับ อีเมล อีเมลอะไรใส่ไปเลยนะ ใส่ไปปุ๊บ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  ใส่ให้เรียบร้อยครับ ผู้ผู้ใช้งานใส่ไปครับ รหัสผ่านใส่ไปครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกครับ สมัครไปเลยนะ สมัครไปปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมสมัครพร้อมทุกคนเลย ผมสมัครอีเมลใหม่ ผมเปิดให้ดูเลยของผมอะไร อืม รหัสผ่านใส่ไปเลยครับ กดสมัครครับ สมัครให้ดูพร้อมกันทุกคนครับ แล้วก็ให้ไปอีเมลที่เราสมัครตะกี้เข้าไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับ เข้าไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย โอเคนะ ยืนยันปุ๊บ เดี๋ยวผมไปยืนยันก่อน ทำไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวเผื่อบางคนทำไม่เป็นจริงๆ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมยืนยันแป๊บนึง ยืนยันเรียบร้อย ก็คือไป activate ในในอีเมลที่เราใช้ตะกี้ที่เราสมัครไปเรียบตะกี้ครับ โอเค ผมยืนยันเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ผมก็ล็อกอินเข้าไปครับ ล็อกอิน เข้าสู่ระบบครับผม ก็ตะกี้ครับ เข้าสู่ระบบครับ อ่ะ หน้านี้ก็คือหน้าที่เราจะสามารถทดลองใช้งานได้ครับ คือนี่คือข้อมูลของเรานะ ตะกี้ที่ใช้สมัคร ก็คือสถานะเป็นทดลองใช้งาน มันให้ทดลองอ่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือนับถอยหลังเลยครับ ไม่ว่าคุณจะใช้งานโปรแกรมนี้หรือไม่ใช้ มันนับถอยหลังให้เลย ทีนี้ ถ้าเราจะต้องการรับวันทดลองเพิ่ม ให้กดที่ ตรงไหน ขอรับวันทดสอบเพิ่มครับ Let Trial แล้วก็ใส่เบอร์ไปครับ เบอร์มือถือของเรา ใส่เบอร์ปุ๊บ แล้วก็กดรับรหัสโปรโมชั่นทดลองครับ แล้วมันจะมีส่ง เอส เอ็ม เอส ไปในมือถือของเรา แล้วพอกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีช่องให้ใส่ password ใน เอส เอ็ม เอส อ่ะ เอามาใส่ทีนึง เราก็จะได้รับได้รับวันทดลองเพิ่มอีกสองวัน เนาะ อันนั้นคือข้อแรกได้สองวัน แล้วตรงนี้ฮะ แนะนำ Pingbooster รับวันทดลองฟรี กดตรงนี้ครับ Let's try out อีกทีนึง ให้เรากดทวิตครับ แชร์ในทวิต จะได้เพิ่มอีกหนึ่งวัน ก็คือรวมเบ็ดเสร็จสามวันที่เราได้เพิ่มครับ เบ็ดสามวันที่เราได้เพิ่มนะ ก็มาใช้งานได้ครับ แล้วถ้าเกิดติดใจ ถ้าเกิดติดใจทำไง เขามีขายครับ เขามีขาย ก็คือกดตรงนี้ฮะ แล้วก็ซื้อครับ ชำระเงินตรงนี้ครับ หรือไม่ก็ราคาก่อนครับ ราคาก่อน ราคาครับ มันจะขายหนึ่งเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หนึ่งปี ประมาณ พันเจ็ดร้อย เนาะ สามเดือน สี่ร้อยห้าสิบบาท ก็คือ ถ้าซื้อหนึ่งเดือนโอเค ขาดทุนเนาะ ขาดทุนเยอะสุด สามเดือนนี้ตกเดือนละร้อยห้าสิบ ถ้าปีหนึ่งตกเดือนละเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งหกเก้าศูนย์หารสิบสอง ร้อยสี่สิบบาท ต่อเดือนนะฮะ เนี่ยมันหารให้ละ โอเค ร้อยสี่สิบบาท ก็คือตรงนี้ถ้าใครชอบก็มาใช้ได้ แต่ ถ้าใช้แล้วมันดีจริงๆอีกทีนึง เหมือนที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เอาตรงนะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยอ่ะ คือมัน มัน มัน ผมตะเกียผมเปิดเอฟเฟกต์สุดอ่ะ มันยังรู้สึก smooth เลยอะครับ ซึ่งมันแตกต่างกับที่ไม่ใช้ Ping ตอนเนี้ย ไม่ใช้ Pingbooster ตัวเนี้ย มาดูฮะ มาดูว่า นอกจากเราจะเขาเรียกว่าใช้งานมันแล้วเนี่ย เรายังอาจจะได้ตังค์คืนได้ครับ เคยได้ยินคำว่า affiliate โปรแกรมไหมครับ เหมือนกับว่าถ้าเรา แนะนำให้เพื่อนเราเนี่ย ใช้โปรแกรมโปรแกรมเนี้ย เราก็จะได้ตังค์เอาง่ายๆได้ค่าคอม สูงสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กี้มันสมมุติเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวผมหาให้ดู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ เราจะได้ตังค์ สามสิบสี่ บาทครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นมีการสมัคร การสมัครผ่านลิงก์ตรงเนี้ย ผ่านลิงก์ตรงเนี้ยครับ เราก็ก๊อปไป แล้วก็ให้เพื่อนไปใส่ ให้เพื่อนใช้สมัครอะครับ เอา เอาลิงก์เนี้ย ให้เพื่อนเข้าไปใช้สมัครเลย เข้า เข้าเว็บโดยใช้ลิงก์เนี้ยครับ แล้วเราก็จะได้ตังค์ แล้วเราก็จะมาเบิกเงิน มันมีวิธีเบิกเงินอยู่ครับ มันมีวิธีเบิกเงินอยู่ โอเคนะ ง่ายๆแค่นั้นครับ โอเค ผมขอข้ามตรงนี้ไปละกัน ผมว่ามันไม่ยากหรอกตรงเนี้ย แต่อันดับต่อไปที่ผมจะแนะนำอ่ะ เนี่ยของผมวันทดลองสองวันครับ ส่วนอีกหนึ่งวันน่ะ เดี๋ยวมันจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ครับ ที่เราทวิตในทวิตเนาะ อ่ะ เข้าตรงนี้เรียบร้อยนะ แล้วก็ไปเข้าโปรแกรม PingBooster ครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ รอรอแป๊บหนึ่ง เราก็จริงๆมันต้องล็อกอินก่อนนะ ล็อกอินก็คือใส่ใส่ชื่อใส่ username password ไปครับ เนาะ แล้วก็กดเลือกโปรแกรมที่เราจะเปิดครับ สมมุติมันไม่มีในนี้นะ สมมุติมันไม่มีในนี้ก็ add add เพิ่มไปครับ add เพิ่มไปอยากได้เกมอะไรเพิ่มที่เราจะเล่นอ่ะ มี Among Us ได้เห็นไหม เห็นไหม มีหลายเกมมากๆครับ Apex ก็มีฮะ Audition ยังมีเลย Battlefield Black Desert ครับ Blade Soul ใครจะใช้ BlueStacks ก็สามารถ boost ping ได้ครับ หมายถึง boost ping ลด ping เออ เนี่ย Cabal หลายเกมมากครับ Diablo อะไรเนี่ย เยอะไปหมด มีรองรับกว่า สี่สิบ เกมครับ เขาบอกอย่างนั้น อืม เยอะมาก Freestyle Garena Genshin Impact เงี้ยครับ คือใครที่เล่นเกมอ่ะ ผมว่าอัดตัวนี้ไปครับ แล้วจะทำให้เกมของคุณ smooth ลดอาการหัวร้อนครับผม คือแพ้ด้วยฝีมืออ่ะ มันยังไม่เท่ากับแพ้เพราะ lag ครับ อันนี้คือเรื่องจริงฮะ เนาะ ก็สมมุติเรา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 ต้องการใช้โปรแกรมอะไรที่จะเปิด เราก็กดไปครับ สมมุติจะเปิด แอล ดี ผมเล่นผมเล่น เอ สาม กับ แอล ดี ผมก็กด แอล ดี ไป แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็แนะนำเลือกเซิร์ฟเวอร์ไทยครับ เนี่ยดูค่าค่า ping ครับ ค่า ping เอา ถ้าเราไปเลือกเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ ping ก็จะสูงขึ้นนิดนึง ไต้หวัน ping ก็สูง ping ก็สูงขึ้นเห็นไหม เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ไทยครับ ง่ายดี ผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วกัน ping แปดแล้วกด start มันก็จะเปิดโปรแกรมนั้นให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็เข้าใช้งานโปรแกรมนั้นได้ทันทีเลยครับ ง่ายมาก ง่ายมากๆ ซึ่งถ้ามันไม่ดีอ่ะ ถ้าผมไม่รู้สึกว่ามันดีอ่ะ ผมไม่มาทำคลิปไม่เสียเวลาครับ ผมใช้แค่ครั้งเดียว ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันแตกต่างจริงๆ ผมก็เลยมาแนะนำต่อครับ ใครจะใช้ก็ใช้ ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ ใครที่คิดว่าคอมแรงอยู่แล้วเน็ตแรงอยู่แล้ว อันนี้ก็ขึ้นอยู่ส่วนบุคคลครับ แต่ผมคิดว่ามันดีขึ้นจริงๆ ผมก็เลยมาแนะนำต่อ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิป ผมจะเอาคลิปเปรียบเทียบตอนตีบอสโลกครับผม มาดูว่าไม่ใช้โปรแกรมนี้กับใช้โปรแกรมนี้ด้วยการเปิดความละเอียดเท่ากันเนี่ย มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน โอเค รอรอดูคลิปจนจบนะครับ แต่สำหรับผม ผมคงพูดแค่นี้แล้ว ก็อยากให้เพื่อนๆเล่นเกมด้วยความสนุก และมีความสุขครับผม ลดอาการหัวร้อน โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how.
I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up.